สบายดีท่านสบายดีกับยศทองแซ่บบิซ่าเพชรเมืองลาวเป็น ซี อี โอ ของ Plus โกลาวสำนักงานนครปักเสทุกท่านเนาะตอนนี้กำลังจะเข้าไปทำงานเนาะเตรียมตัวทุกท่านเตรียมตัวงานใหญ่เนาะก็คืองานอยู่ที่ Grand Hotel เนาะงาน Grand OPP ทุกท่านของบริษัท Plus โกลาวเนาะเปิดตัวปุ๋ยเก่าเกษตรนาโนเนาะเฮาได้เชิญพ่อแม่ประชาชนมา สี่ห้าร้อยท่านทุกท่าน เรามาร่วมกันอยู่ของประชุมใหญ่ชั้นสามเด้อของโรงแรม Grand Hotel ในวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสามนี้แต่ว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบสองกำลังเตรียมตัวเนาะเขาจะเดินทางไปแขวงขมวนและแขวงสะหวันนะเขตไปฟอร์มทีมผู้นำ พี หนึ่งสองห้าที่จะขับเคลื่อนระบบของบริษัท Plus โกลาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่เนาะแต่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเตรียมใจกำลังเตรียมอ่าจะเข้าไปเอาป้ายอยู่ที่ห้างเอาป้ายจัดแจงเรื่องราวของเรื่องราวของเตรียมงานนั่นแหละเนาะมื้อนี้แล้วเบิ่งบรรยากาศในการทำงานกันแล้วกันทุกท่านก่อนจะเดินทางไปที่แขวงขมวนและแขวงสะหวันนะเขตเนาะเชิญชมกันเลยครับตอนนี้ฮอตหันป้ายเรียบร้อยครับไปเบิ่งหันป้ายก่อนเปิดป้ายทั้งตัวไปดีเนาะเอาเอาไปเอาไปเอาป้ายสบายดีสบายดีอ๋อตัวนี้ตัวนี้ก็แมนอืม
นั่นแหละคือโค้งไว้ว่า นะบาทบอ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 
เออตัวนี้แหละจับหูด้วยอย่าลืมใส่หูทุกอันเพราะตัวนี้เสเสร็จปานนั้นเข้าไปใส่เลยดิเหมือนเดิมใส่หน้าบ้าน
แต่ว่าเหมือนกันวะ
ใส่หูบ่ทุกอัน
มันจะเอาง่ายไหม
คำภูมิแสงทองน่าตัวนี้
ดึงไปดึงไป
อืมคำร้อยคำร้อยแบบนี้สองแผ่นบ่
แมนแมนมีตัวซองแต่ก็
คำร้อยสองแผ่นแม่นแม่นคำร้อยสองแผ่นคำร้อยสองแผ่น
โอเมียนะน้องพ่อมา
เออแสงมณีนี่แผ่นหนึ่ง
แซงมานี่ตัวนั้นยัง
ตัวนี้แม่นอันนั้นอันนั้นคำภูมิแม่นตัวนี้คำร้อยคำร้อยสองแผ่น เออแม่นตัวนี้ เอ้าแสงมันนี่สองอัน ปกติต้องแม่นแสงมันนี่อันเดียวคำร้อยสองแผ่น เอ้า ตัวตัวนี้แสงก็ เออแม่นบ่ไง
แม่นบ่
ตัวนี้แสงมันนี่ ตัวนี้ก็แสงมันนี่อีกนี่นี่ มันถึกแสงมันนี่สองแผ่นไว้ฮะ เนี่ยปกติคำร้อยเราคำร้อยสองแผ่น
เนี่ยอะไรวะ
เพชรเจริญไส้ตัวนี้
เอาพิมพ์แสงมานี่สองแผ่นบาท
แม่นมันถึงสองแผ่น
เอาพิมพ์มือถือ
เออแสงมันนี่
แสงมานี่
แม่น
เพิ่มคำร้อยอีกแผ่นหนึ่ง
แม่นบ่ต้องต้องเพิ่มตัวนี้อีกหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยมาเนี่ย
อ่ะตอนเนาะ กำลังมาเอาป้าย
แสงมานี่เอาแสงมา แสงมานี่ มันมีแสงมานี่อันหนึ่งเราแยกออกไป เอาเดียว เดี๋ยวเขียนรถ
ปกติเอาแต่อันเดียวหักแต่ว่า อันนี้มันได้พิมพ์แหละครับไม่ได้เอาใส่เลยก็ได้ อย่ามัน โอ้ ตัวนี้ตัวนี้แม่นเวทีใหญ่ตัวนี้ เวทีใหญ่ บ่ใช่ อืม อืม เซ็งมันนี่ถึกสองแผ่น คำร้อยสองแผ่นเอา ตัวนี้ว่าท่านไหนปัก ซุมนี้เขาสิไปใส่เขาผูกเส้นอาหารนะนะ ก็
แม่นมาเลย
แม่นตัวนี้
จอกันบ่
จอคือกัน เดี๋ยวนี้เราเอาขึ้นรถไหนเด้อ กับตัวนี้น้ำเด้อนี่ ตัวนี้ตัวนี้กระจอกันได้สี่อันโอ้อ่ะ ตอนนี้มาหอดออฟฟิศแล้วท่านเนาะ เก็บเครื่องเก็บของ
แม่นเอาหนักจับไว้
ลงทุกท่านหอดออฟฟิศแล้วเดี๋ยวเตรียมตัว
เมืองนี้ได้ตีนะลงเมืองนะมันใครอ่ะ
เก็บงาน ทุกรายละเอียดทุกท่าน
ลงเมืองเดียวกัน
เอากระเป๋าลงบนเดี๋ยวลงจะได้ ออฟฟิศของพลาสโกล่าครับ อ้าวทุกท่านเนาะโอ้ใหญ่เติบเนาะ คนก็คือว่าคันน้อยๆเพราะว่าเขาขี่จังได้วะ นี่เนาะตัวจับรางวัลนี่เนาะ
รถถีบ
เอาบอกเข้าไปอาบน้ำโอ้ลืม
รถจักรเลยนี่
นี่
โอ้ยไปหาของโบเลย
มันมันถีบได้บ่นี่
อ่าถีบได้
โอ้มีแนวให้ถีบพอ
สัตว์เบิร์นฮอดคุณ
ถีบถีบได้บ่นี่
ถีบได้
โอ้
อะไร ไปหาของโบใช้ดื้อ
โอ้ใหญ่เติบเด้อว่ะ
บอกโบได้ตีป่ะ
มีอย่างเนี้ยนี่มีรถจักรไฟฟ้าโอ้ขาดมันมีมีเติบของใหม่เลยเนาะ โอ้ ขาดเถอะโทรศัพท์มือถือพร้อม
โตน้อยแก
นุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าเพียบไปเลยทุกท่านเลย ไปใส่รางวัลเด้อไปใส่รางวัลเด้อ
ดูแลจะเห็น
ขาดแท้
ดูสาว
งามมาเนาะ
เอองามเด้
สติ สันติพี่บอกอีน้อยสิ นี่สติเลย
จะตีว่าดูถูกว่าข่อยเนาะ
บ่ได้หัวบ่
เออเอาเอาตัวนี้ไปมาแล้วท่านเด้อไปมาแล้ว
ไม่ได้ทำที่ตั้ง
โอ้ไปมาแล้วไปมาแล้ว อ้าว โอ้เห็นลมเนาะ ผักแล้วอ้าว
ไม่ได้นั่น
โอ้งามขนาดเลยไปบางใหญ่เนี่ยเอาหนึ่งสองสาม ไปบางใหญ่นึงทุกท่านอ่าทุกท่านเนาะ อันนี้มันพา พาตัวนี้พาจะมอบถึงเวทีเนาะพาตัวไม่พาหลังเวทีเด้ออันนี้จะมอบให้ตัวแทนเนาะตัวแทนจำหน่ายหลักของปุ๋ยเก่าเกษตรนาโนทุกท่านอันนี้จะเป็นของทานคำภูมิแสงทองเด้อ อ่าทีมงานของเมืองท่าแตงทุกท่านคำภูมิแสงทอง
นี่ไม่ได้บริสุทธิ์เลย
อันนี้ฐานะแสงมณีแสงมณีคำวงศา แสงมณีเขาเฮ็ดพิษไปสองอันก็บ่เป็นหยัง
ได้ช่องอัน
แม่นเด็กคำร้อยนางคำร้อยพิมพ์สอน
ว่า
นางคำร้อยพิมพ์สอน้
โอ
พี่น้องเจ้าและนามสกุลเดียวกัน
แม่แน่สั
เออนี่
อ่าจัดไปจัดไป
เออ
นามสกุล
เจ้านี่ไม้คำร้อยตัวเคทั้งหนาได้เจ้าไม้แต่ตัวเคทั้งหนา สวัสดีท่านสวัสดีกับเจ้าตุ้งไส้ไปทราบเป็นผู้เล่าเนาะเป็น ซี อี โอ ของ Plus Cola ทุกท่านสำนักงานเราอยู่ที่นครปักเสกันเด้อ มื้อนี้จะมาให้เบิ่งเนาะเรื่องราวดีๆทุกท่านอันนี้เป็นโทรศัพท์มือถืออันนี้มัน รถจักร ไฟฟ้าเนาะอันนี้แม่นเฮามีการจับสลากรางวัลวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่นะโดยอยู่ที่โรงแรมจำปาสักแกรนด์บางคนว่าโทรศัพท์มือถือนี่เป็นมือใดมือหนึ่งเด้อ มือหนึ่งเลยนี่ทุกท่าน เนาะ ซี จี เป็นของแท้เนี่ยกำลังสิแกะกล่องแกะให้เบิ่งเด้อ
ตั้งแต่วันพุธ
อ่าให้เบิ่งอ้าวรถเป็นของแท้ของใหม่ให้เบิ่งกัน นี่ทุกท่านใครเจอ
ได้อยู่ดอก
ใครตั้งได้ โอ้ นี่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 จอใหญ่เนาะ หกจุดหก นิ้วทุกท่านนี่ปึ๊บออกมาวันนึงเด้อ นี่นี่ปึ๊บนี่นี่ใหม่ใหม่ใหม่ๆเลยทุกท่านใหม่ๆเลย นี่โอ้ยฝุ่นในเครื่องมือเครื่องยังมาต่างๆอ่ะเนาะนี่เลยท่าน อ่าเบิ่งของใหม่เลยท่านนี่เดี๋ยวของใหม่ของใหม่นี่ ยังยังยังได้กองด้วยนะนี่ บ่สีดอกจังไดมันสิบ่ใหม่นี่ อันนี้แม่นสายสาก โทรศัพท์แถมแถมมีของแถมให้แถมสายสากนั่น แถมนี่สายสาก หูฟังสีแดง แดงดำงามเลยคือรถเท่านี้ งามคือรถเท่านี้ท่านเองสีแดงดำ อันนี้แม่น ให้ทุกท่านได้เห็นเนาะ ผู้ใดจะเป็นคนโชคดี ก็แล้วแต่เด้อท่านเด้อ เออใครจะเป็นคนโชคดีก็เป็นคนหับต่างๆเอาเดี๋ยวเอาเขาขึ้นแนวใดจะค่อยว่ากันเนาะอ่ะนี่ทุกท่าน ต่อมาจะให้เบิ่ง รถทุกท่านรถเนาะเบิ่งรถมันนี่ทุกท่านเอาจะให้เบิ่งรถเด้อ รางวัลต่างๆอันนี้รถทุกท่าน รถนี่เป็นรถไฟฟ้าเนาะ ใครจะได้แหละ โอ้ของใหม่โอ้มันมีฮอต นี่ท่านมีสายสากมันเนาะ มีสายสากสายสากก็ยังผอมแต่เนาะ ใหญ่เด้บ่แม่นน้อยๆเด้อท่านใหญ่เด้ เนาะถือว่าโอ้หล่อล่ม หล่อล่มไฟเลี้ยวบ่นี่ โอ้ นี่ทุกท่านมีโศกมีหยังผอมด้วยนี่นั่งได้สามคน โอ้คักอีหลี นี่ นั่งได้สามคนทุกท่าน อันนี้แม่นอันนี้ใส่กุญแจมีกุญแจสตาร์ทอีกเนาะ
ไว้แต่เนาะ
โอ้ใส่กุญแจ
อันนี้มันบนกองสายสากมัน
กุญแจเป็นไหนแบบนี้วะนี่ โอ้มีกุญแจมีหยังพร้อมซุบใจปับโอ้สตาร์ทมาเนี่ยเป็นไฟแบบนี้
แบตมันมีบอก
นี่ไปฉีกออกทีละ
เอาสีกให้เบิ้ง
ของใหม่ของใหม่ไปฉีกคือไปเลย
เอาสีกให้เบิ้งแบต
แบตมันเท่านี้บ่นี่เต็มบ่นี่
ยางเดหากว่าลงขีดหนึ่ง
เออโอ้กำลังลงบ่เดี๋ยวนี้
ธรรมดาเอาให้สากไว้หาสมุงยังบ่ได้สากต้องสากทิ้งไว้หาสมุง
อืม โอ้ จังสันเนาะ
พอหาสมุงแล้วให้ถอดเลยบ่ให้สาก
โอ้ เวลาเขาขี่ไปปึ๊บนี่มันสปีดบ่นี่
เอาก็เร่งแล้วมันก็ขึ้น
โอ้จังสันเนาะ โอ้รถไฟฟ้า
เด้มันมีตาไฟพร้อมมีมั้ง
ใส่ตาไฟ
นี่เด้
ไม่หิวไฟหุ่งอีกโอ้ยหุ่งอีกซ้ำสิไปกลางคืนบัดนี้ สมมติว่าแวดเบิดเดี๋ยว โอ้ยเกม
แบตเบิดก็รถถีบเย็ดถีบ
โอ้มีหน้าที่อีก
ถีบเอา
โอ้ยตายจะเป็นสัตว์เพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบ
นี่เด้อันถีบ
มีอันถีบข้างในอีก โอ้โหเป็นตาย่านเป็นตาย่าน
ไปสิญาน
โอ้มีไฟเลี้ยวพร้อม
จะกูเห็นแต่เสียง
อืม โอ้เป็นไฟเป็นแก่เป็นยังคักเนี่ยเนาะ คักแท้
ตัวนี้จะมันเอียง
อืมนี่ท่านเนาะอันนี้รางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองกับโทรศัพท์มือถือ
มันมีอันนี้พร้อมนี่
ใส่ไว้ขึ้นนี่เลยพอจะกี่ใส่ได้บัด
นี่นะ
โอ้
ปลดล็อกอันนี้ก็ได้
กันขโมยอีก ตายขาดคนขาด
อายเด้อรถใหญ่อาย
อายรถใหญ่อายแล้วรถข่อยก็ยังอายเลยโพดโพ ผู้ใดสิโชคดีเด้อท่านเด้อ โอ้ยเนาะอยากได้เองกับปานนั้นเด้ โอ้ใครจังสินี่ อ้าตัว แม่วาดว่าขั้นขั้นถือคนยังก็แม่สิแม่สิบ่เอาสิบ่
อยู่อยู่อยู่
จูเมื่อ ก็คือว่าสิบ่เอาบ่แม่นบ่นี่
แม่สิขายต่อสองล้าน
สิขายต่อสองล้านโอ้ยราคามันบักแพงๆนี่ สิไปขายต่อสองล้านมาเลย
เอาเราจะได้แต่สองล้านเหรอ
โอ้โอเคฉันเอาเงินไปสองล้านได้ไหมเนาะ
รางวัลใหญ่รถจักร
เออ
เครื่องตานี้เหรอ
แม่นี่โลกนี่แหละรางวัลใหญ่
รางวัลที่สองเป็นมือถือ
โทรศัพท์มือถือ เออโทรศัพท์มือถือนี่แม่นรางวัลที่สอง
เออต้องจ้างรางวัลนะมันสมดุล
แม่นแล้ว ต่อมาอีกยังหลายอันนะบ่นี่
รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ ติ๊กน้ำหอม
เออรางวัลที่รางวัลสุดท้ายรถจักรเนาะ
รางวัลที่สามรถจักร
ก็ได้นี่ทุกท่านรางวัลอื่นๆอีกหลายอย่างนะนี่ป้าเครื่องใส่ไฟฟ้า
ถ้าซาไปเลยคือขายซะ
ป้าสุด
ก่อนค่ะ
ก็แม่นแล้วเขาเขามารางวัลที่หนึ่งเขาก็จับที่ถ่ายนั่นแหละ
เดี๋ยวจับรางวัลใหญ่ก่อนเขาก็หนีเบิดเลยเนาะ
ไปจับรางวัลที่หนึ่งก่อน คนก็ดีเพื่อเอือเอือนี่เลย นี่จับก่อนมัวไม่รางวัลนี่กาแฟคนละจอก
ไปรางวัลที่หนึ่งสิจับ
เออกาแฟคนละจอกนี่รางวัลรางวัลทบิดเนาะ จับก่อนหมู่ โอ้นี่ทุกท่านเอ้ย
แล้วก็มี
ยังสินค้านะมันบอกมันยังมีสินค้าด้วยติ โอ้ยังมีสินค้าอีกของพลาสโกอีกทุกท่านเอ้ยหลากหลาย ป้าโถซัมซิมวนบัดนี้เด้อวันที่ยี่สิบเจ็ดทุกท่านอย่าลืมพบกันกันแล้วกันเนาะอยู่ที่โรงแรมจำปาสักแกรนด์เริ่มจับรางวัลตั้งแต่สิบเอ็ดโมง <laughs> ไปมาสาบ่ได้ซ้ำ
เสียบใส่
อืม
บนสาก
ไผมาสาบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
มาสากหา
เนาะเว้าหยอกกันเด้อแม้ว่าเริ่มต้นก็คือ สิบสองโมงทุกท่านสิบสองโมงเริ่มต้นเข้าสู่ห้องประชุมเนาะสิมีการลงชื่อเช็คเรื่องผู้ใดมีใบสลากใบคูปองจับรางวัลต่างๆฉะนั้นยอดซื้อของทุกท่านเนาะมีสิทธิ์ที่จะได้รับจับรางวัลทุกสิ่งทุกอันโดยเฉพาะแม่นมือในงานเนาะถ้าเป็นสินค้าอื่นเป็นมือในงานถ้าเป็นสินค้าปุ๋ยเก้าเกษตรนาโนเดี๋ยวสินะเออปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหน้าต่างๆนี่มีสิทธิ์รุ่นเลยท่านในทุกตัวเลยเนาะ ว้าสุดยอดนะเบิ่งเอากันแล้วกันทุกท่านเนาะอันนี้คือบรรยากาศนี่ท่านผอเพิ่นกำลังเช็คว่าเป็นของแท้บ่แล้วเบิ่ง
ไม่เอาภาษา
หาวันสากเจ้าหน้าเขาถามตอบบ่ได้บ่ บ่ได้เด้ เจ้าหน้าเขาถามตอบบ่ได้ว่ามันเขาสากกูใส่ปัจจุบันเนาะ
มีอย่างตรงนี้หมอยัง
โอ้สากคือบ่สากโทรศัพท์แบบโทรศัพท์เนาะ
บ่ถึงใคร
ใหญ่เด้อท่านเด้อใหญ่เด้อโอ้มีมีระบบกันขโมยในตัวเองอีก แสดงว่าเวลาเขาไปตอบมันแห้งนี่มันดังอยู่วะ โอ้เอาเบิ่งหั่นหามันดังจังได๋หั่น โอ้ตายแล้วบ่หันไก่บัดนี้ ของแท้ของดีนี่ตัวนี้ พูด โอ้ยผู้ผู้ใดได้รางวัลไปเด้อทุกท่านเด้อ ใครได้รางวัลไปดูแลดีๆเด้อ อย่ามันห้องมันขึ้นเด้
กี่เมื่อ
โอ้สากแล้วมันมีบอลแมปๆบอลนี่อยู่อยู่บอลสากสิวะ หรือว่าต้องป้าไว้ตามชั่วโมงตั้งชั่วโมงใส่อย่างเดียว
เป็นสีเขียว
อ๋อปกติ
มีไฟบ่ล่ะ
นี่เป็นสีแดง สีแดง
อืม
หมอสากมัน
โอ้จังสี่เนาะ คักอะลี <laughs> อ่าในรางวัลก็สิมีอื่นอีกเด้อทุกท่านเด้อโอ้ตัวนี้สายแบตสายแบตมันเนาะ นี่เนาะ ตัวนี้โทรศัพท์มือถือเนาะ โอ้ผู้ใดสิได้เนาะรางวัลมีธงหิ้วให้พร้อม
ไผเรียกคอ
จับรางวัลวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อนี่ คักหลายทุกท่าน นี่แหละ ใช่อันนั้นนั่น